สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกรที่เคารพรักทุกท่านนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับพี่น้องอยู่กับผมจ่าทีม channel นะครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับจ่าทีมพาพี่พาน้องนะครับมาสำรวจราคาควาย นะครับที่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ควายหลายคักครับพี่น้องครับนะครับ นะครับเพื่อสำรวจนะครับเป็นราคาเปรียบเทียบนะครับเพื่อพี่น้องคนเลี้ยงควายเฮาสิได้เบิ่งนะครับแล้วก็ได้สำรวจราคากันไปนะครับ ครับผมจักบาทพ่อเนี่ย40,000ปลายเอาปลายเอาเท่าใดพ่อ ไอ้5,000นานไหมครับเนี่ย โอ้ควายเถิกบ่นี่โอ้ยตายตายแต่ว่าแม่นตัวแม่เอา45,000นะพ่อเนาะ เอานะครับ ผู้ใดอยากได้ไปใช้งานนะครับ หรือว่าเอาไปคุ้มฝูงนะครับจับสัตว์นะครับ นะเบอร์ติดต่อเนี่ยพ่อ
062
062
179
179
1456
1456พ่อหยังครับ
ถาวรครับ
อยู่ไสครับ
บ้านโคกกองอำเภอสัจขันธ์ตำบลโนนศิลา
อยู่บ้านโคกกอง นะครับ โอเคครับพ่อ
โอเคเนาะ
มีรถส่งนะครับเนาะ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ แม่ตัวเถือกครับเนี่ย ตัวแม่ จักบาทครับพ่อ อยากได้40,000นะครับมาหันมาเนาะ มาหันมานะครับทองว่างแต่อยากได้ไปพัฒนานะครับพี่น้องครับอยากได้ไปพัฒนานะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ นี่ครับ พ่อขอเบอร์ติดต่อเนี่ย091 370 8969นะครับพี่น้องครับ นะครับขอบคุณครับพ่อ โอ้ ของแปลกครับของแปลกของไผ่นอกครับเนี่ย ของพ่อจักบาทนี่พ่อ
อันลูกมัน
55,000นี่ลูก
แม่นครับ
นี่แม่สีนาคนะครับพี่น้องครับนี่ นะครับของแปลกนะครับผู้ใดอยากได้ไปไว้ ซื้อแม่ได้ลูกพร้อมนะครับ เทิกนะครับลูกเพิ่น นะครับ นี่นะครับ สีนาคนะครับพี่น้องครับของแปลกนะครับพี่น้อง นะครับ ขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับพ่อ
063
063
007
007
4520
4520พ่อยังครับ
ครับพ่อหน่อยครับ
อยู่ไสเนาะ
อยู่ บ้านหนองหญ้าปล้องครับ
อยู่หนองหญ้าปล้องนะพ่อเนาะเอาผู้ใดอยากได้นะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์พ่อได้จักบาทก็
ครับ 55,000ครับ
55,000นะครับเอาของแปลกไปไว้นะครับ
ต่อได้อีก
ลดได้พร้อมขอบคุณครับ
55
55
ของไผน้อครับนี่ ของ ควายหลายนะครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ ควายหลายควายหลาย ครับเพิ่นต่อกันอยู่นะครับ เบิ่งของงามของงามของงาม นะครับ อันนี้ลูกเก่าเจริญนะครับลูกเก่าเจริญตัวนี้ นะครับลูกเก่าเจริญแม่สูง138นะครับ ลูกตัวผู้นะครับเกิดได้ แม่นอันนี้เกิดได้ เดือนหนึ่งเนาะ ก็ได้นี่ลูกเก่าเจริญนะครับพี่น้องครับ งามใหญ่นะครับ แต่ที่มาแล้วเที่ยวหนึ่งก็กลับมาอีกนะครับพี่น้องย้อนว่าถืกตาถืกใจมันงามคัก ควายตัวนี้เนาะพ่อเนาะก็ดูแข้งขากันใหญ่ดีแม่ลูกเพิ่นไหม ถืกใจคักครับตัวนี้นะครับ เอ้ยใหญ่ครับนะครับ เปิดไป120,000นะครับพี่น้องเปิดไป120,000ต่อรองราคาได้นะครับมีรถส่งหอดของหอดฟาร์มนะพ่อ สุดยอดครับควายตัวนี้เอาเบอร์อีกเดือนหนึ่งให้พี่น้องอีกนะพ่อ
082
082
480
480
2946
2946นะครับติดต่อมาครับมีรถส่งคือเก่าหน่อยเนาะ
ครับผมอยู่ย่างตลาดครับ
ถืกใจครับครับกล้วยตัวนี้งามงามแห้งนะครับ นะครับขอบคุณนะไป ตัวนี้ก็ที่เด็ดคือกันครับนี่ โคมแม่ลูกนะครับแล้วก็แม่ อีก10 มื้อคลอดเนาะอ้ายเนาะตัวนี้เนาะโคมแม่ลูกอีก10 มื้อคลอดนะครับ ได้แม่ แล้วก็ได้ลูกสาวนำอีกตัวหนึ่ง นะครับเนาะ อันต้องถามเจ้าของเพิ่นได้อพ่อ ครับนี่แหละครับ
10 มือคลอดแม่นี่
10 มื้อคลอดนะครับเปิดไว้130,000แม่สูง136เซนนะครับตัวนี้ นะครับ แม่นไว้
แม่นครับแม่น
เปิดไว้130,000แม่สูง136ได้ลูกตัวแม่อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ในท้องเจ้าพายุ อีกตัวหนึ่งนะครับในท้องอีก10 มื้อคลอดนะครับผู้ใดสนใจ นะครับติดต่อสอบถามไปขอเบอร์อีกเทื่อหนึ่งนะครับ
บ่เกิน 10 มือครับอีกบ่เกิน10 มือ 080ครับ
080
340
340
8658ครับ
8658ยังนะครับ
โอนครับ
ไออุ่นนะครับพี่น้องไปสนใจติดต่อได้นะครับ ได้3นะครับ130,000นะครับ ลดต่อรองราคากันได้อีกความ
ได้ครับได้
นะ ครับสุดยอดครับควายตัวนี้นะครับเอาไปกินน่องได้เลยครับพี่น้องนมดีซีเต่างามเหมือนกัน นะครับเอาอ้ายขอบคุณหลายๆครับ
บ่เกิน10 มือคลอดครับ
ไผนอครับของดอนของเผือกนี่
ของพ่อแล้วล่ะ
ของพ่อบ่ครับ พ่อแม่ลูกบ่ครับนะ
แม่น
แม่ลูกจักบาทพ่อ
110,000ล่ะ
แม่ลูก110,000นะครับแม่สูงประมาณ120เลยแล้วเนาะ125 26แล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ลูกชายคือลูกสาวนะพ่อ ลูกสาวเป็นลูกพ่อใดครับ ลูกน้ำบานนะครับเอาพี่น้องมาเบิ่งก่อนนะครับ เขาแก้วนะครับ เล็บแก้วนะครับ แล้วก็ต้นโตใสสะอาดนะครับบ่มีกะบ่มีจุดบ่มีด่างนะครับ พี่น้อง ขวัญดีนะครับ พี่น้องครับ หันเบิ่งควายดำเขาให้เบิ่ง อัตลักษณ์เนาะแต่ว่าควายดอนนี่ให้เบิ่งขวัญกับต้นโตมันนะครับ บ่มีกะนะครับ เขาแก้วแล้วก็ต้นโตบ่มีกะเล็บแก้วนะครับเปิดไป110,000นะครับแม่ท้องอีกไปพอ เขาว่าท้องแล้วนะครับท้องพ่อใดครับ เสื่องน้ำบานเนาะ พ่อ110,000ขอเบอร์ติดต่อนะครับ
087
087
642
642
6890
6890อยู่ไสครับผม อาจสามารถพ่อหยังครับ พ่อยอดนะครับมีรถส่งนะพ่อเนาะ
พ่อยอดควายงาม
พ่อขอบคุณหลายๆครับ พี่น้องครับผู้ใดสนใจอยากให้จ่าทีมไปเปิดราคางัวควายให้นะครับอยู่คอกอยู่ฟาร์มนะครับพี่น้องครับ ก็ติดต่อจ่าทีมมาได้นะครับที่เบอร์0619701551นะครับพี่น้องครับ เพราะพี่น้องทางอุดรนะครับ กาฬสินธุ์นะครับติดต่อจ่าทีมมาได้นะครับพี่น้องครับ เปิดราคางัวควายให้นะพี่น้องเนาะ นะครับ ควายหลายครับพี่น้องมื้อนี้ควายหลายควายหลาย
เอามาให้ไว้ยังแบบนี้
เตรียมขึ้นรถแล้วนะครับเพิ่นใส่นี่ขึ้นรถแล้ว นะครับ ของอ้ายบ่อ้าย จักบาทครับ เปิดไว้110,000เนาะครับเนาะลูกตัวแม่ตัวเถิกครับอ้าย
ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่นะครับ แม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับนี่ ประมาณ135เนี่ยเนาะ
แม่น
ครับลูกตัวแม่นี่โอ้เงาหางใหญ่ดีขนาด แม่พู้นน่ะ หูเชื่องๆเลยสองจิมิพร้อมนะครับแม่เพิ่นก็สองจิมิเขาว่ามันสิค้ำสิคูณตัวกัน ควายมีสองจิมนะครับ เปิดไป110,000ลูกเพิ่นเป็นลูกพ่อใด
มันนี่ก็บ่รู้กันเด้ครับ
บ่รู้คือกันเนาะ นะครับ ลูกเพิ่นก็สวยงามดีนะครับพี่น้องครับสวยดี นะครับตันดีนะครับ110,000นะครับ ขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับผม
080
080
485
485
1030
1030อ้ายหยังครับ
อ้ายมิตรครับ
อ้ายวิทย์อยู่ไสครับ
อยู่ร้อยเอ็ดครับ
อยู่ร้อยเอ็ดน้อยเนาะมีรถส่งง่ายเนาะ
เป็น รถ เจ้าของ
ครับผมขอบคุณครับ นี่ก็สายอุทัยนะครับลูกเบิ่มพันล้านนะครับ สายอุทัยนะครับกับแม่ลูกเบิ่มพันล้านนะครับพี่น้องครับ แม่ลูกบึมพันล้านนะครับเปิดไป170,000นะครับพี่น้องครับตัวนี้ นะครับ170,000นะครับ170,000ได้ให้เบิ่งลูกสาวเบิ่มพันล้านนะครับ นี่ นะครับ ยายนะครับกระดูกโครงสร้างแข้งขา นะครับกีบเล็บกีบเท้า นะครับเปิด170,000นะครับแม่สูง139นะครับตัวนี้ครับ170,000 บาท นะครับต่อรองราคากันได้นะครับนี่พ่อเจ้าของควายนะครับ ครับพ่อ ผมขอเบอร์อีกเทื่อนึงนะพ่อ
089
089
841
841
4050
4050นะครับ พ่ออยู่บ้านคำค่านะครับพี่น้องครับอยู่ฟาร์มก็มีควายหลายโตนะครับ
กล้วยอาบน้ำตลอดได้บ้านค่อนข้างเนาะ
นะครับผู้ใดอยากได้ผู้พ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์สายเผือกนะครับพี่น้องครับ นะครับสูงปานใดนะครับพ่อ สูง135ประมาณ35นะครับแข้งขาใหญ่ นะครับคาบแก้ว ลูกแก้วนะครับเบิ่งเอื้อมะพร้าวนะครับแข้งขาใหญ่ นะครับ เอาเป็นลูกพ่อใดเนาะครับ บ่ฮู้จักพ่อนะครับเนาะ สิประมาณเข้า2 ปีไปครับนี่ สิเข้า2แล้วเนาะครับเนาะ ครับสิเข้า2 ขวบแล้วนะครับพี่น้องครับเปิดไว้หลายปานใดพ่อ เปิดไว้40,000นะครับพี่น้องผู้อยากได้ควายดอนนะครับไปไว้คุ้มคอก คุ้มฝูงนะครับกระบาลดีนะครับพี่น้องครับกระบาลใหญ่นะครับเขาก็เปิดดีออกข้างขางเลย นะครับเขากว้างเขายาวนะครับควายตัวนี้ ในขวัญ ขวัญมงคลนะครับพี่น้องครับ
หาบเงินหาบทอง
หาเงินหาทองเฮานะครับคน
เกี่ยว
ลามมาให้ตกสวงซ้ายขวา เอาพอเนาะ ไปอยากได้ไว้คุ้มคอกนะครับพี่น้องครับ สายเผือกสายดอนเฮานะครับไปพัฒนากันให้มันขั้วยักษ์ขั้วใหญ่ขึ้นมานะครับขอเบอร์ติดต่อหน่อยพ่อ
061
061
157
157
9929
9929พ่อยังครับ
พอเกี้ยนครับ
พ่อเกียนอยู่ไส
อยู่บ้านสั่ง
บ้านสางหิน
นะครับ
นะครับ อยู่ย่างตลาดเฮาพ่อมาจากโต
มา
ใส่ตัวใดอีก ใส่ แม่นางลุกขึ้นเบิ่งหน่อยพ่อ แม่สาวนางนี่ประมาณจักปีแล้วพ่อ ปีกว่านะครับเนาะสูงก็130บวกกันแล้วนะพ่อเนาะ30บวกแล้วเป็นลูกพ่อใดพ่อฮู้บ่
ลูกพ่อบ้าน
ลูกพ่อบ้านๆเฮาเนาะ เอานะครับ130บวกนะครับพี่น้องครับ เปิดไว้ร้านไหนพ่อ 55,000 บาทนะครับ เอา55,000นะครับผู้ใดอยากได้แม่สาวนางนะครับไปไว้เลือกใส่พ่อพันธุ์เอานะครับอยากได้ตัวใดก็เลือกเอาเนาะพ่อเนาะ อ่ะก็มีรถส่งนะพ่อ มีรถส่งเปิดไว้55,000เบอร์โทรเดียวกันครับเมื่อกี้นะครับพี่น้องครับพ่อขอบคุณหลายๆครับ ควายเนื้อควายเถิกหลายนะครับ เถิกหลาย นะครับ พี่น้องครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้จ่าทีมนะครับ ให้จ่าทีมได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆนะครับให้พี่น้องเราได้รับชมเรื่อยๆนะครับบัดที่นี้นะครับจ่าทีมก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งงัวนะครับบัดที่นี้ นะครับตลาดงัวก็คึกคืนนะครับคนก็หลายงัวก็หลายนะครับพี่น้องครับ ทางนี้เป็นทางควายนะครับ ของพ่อบ่ครับเนี่ย แม่สาวแม่ลูกบ่หรือแม่เดียว
แม่สาวตัวนี้
แม่สาวเดียว
แม่น
นะครับลูกพ่อใดพ่อนี่
จักลูกตัวไหนซื้อนำเขาเจ้า <laughs> ซื้อ 45มันเขาเจ้า
<laughs> จักลูก ซื้อมา45,000นะครับประมาณจักเดือนนะพ่อนี่
แม่น บ่มันสิบ่มอปีแล้วบ่
เขาปีแล้วเนาะเขาบ่ทันจับเหลี่ยมดอกนะครับอัตลักษณ์ดีนะครับตาแต้มแก้มจ้ำ
แม่น แม่น แม่น
นะครับ
เขาให้47เลยบ่ทันขาย
เลยบ่ทันขายเขาให้เซล47,000เด้อพ่อเอา
แม่น
นะครับ
นี่อันนี้อีนี่48 แม่ลูก
อ้าวอันนี้ของพ่อคือกันบ่
แม่น
ใส่ได้ลูกพร้อม อันนี้แม่ลูกคู่นี้ 48,000
แม่น้ำเสื่องมันมีลูก3 เดือน
แม่เสื่องพ่อใดพ่อ
น้ำเสื่องตัวไหนบ่นะบัดนี้
เอากะตีไว้พ่อบ้านๆเฮานี่ล่ะเนาะ เอานะครับแม่นี่โคมนี่48,000ผู้ใดได้ไปพัฒนา นะครับ ลูกตัวเถิกเนาะ ลูกเถิกนะครับ 48,000 โคมนี่โทรหาได้
โทรหาได้ครับ พอต้องสุข
พ่อสุขขอเบอร์ติดต่อหน่อยพ่อมาที่นี่
06062
062
12
12
81637
81637นะ
86637
ขออีกเทื่อหนึ่ง
062
062
12
12
86637
86637นะครับพ่อทองสุขอยู่ไสพ่อ
พอต้องสุข อยู่อมรครับ
อยู่น้ำมนต์มีรถส่งนะพ่อเนาะ
มีครับ
ครับ
มี
ขอบคุณครับ
ครับ ติดต่อมาเลยครับ
ครับผมติดต่อพ่อเพิ่นได้นะครับพี่น้องครับ ผู้ใดสนใจนะครับมาเบิ่งโคมแม่ลูกคู่นี้กันนะ
เอารอดลงมาได้เท่าใดล่ะ
ต่อราคาอยู่นะครับ
รอด5,000
บ่ขาย เขาให้เขาแล้วเจ้า
พ่อ
ครับ
ไล่ได้จักบาทนี่พ่อ
คือ
แม่นี่จักบาทครับนี่แม่นาง
โอ้ยอย่าให้แยกหรอกมันเป็นแม่ลูก
อ๋อแม่ลูก
แม่ลูกครับ
อ๋อเป็นแม่ลูกนะครับ
แม่ลูกคือแม่นี่บ่ครับ แม่นี่มันก็สิบ่ อยากได้65,000สมจังบาทครับ
เป็นแม่ลูกนะครับ
อย่าว่ามันบ่อยากแยกเอาไปนำกันจังแล้วพอ นี่แม่มันแม่นก็สมกับเขาดิน
จะได้อันนำกัน
แม่สมตัวใดไว้พ่อ
สมบักเขาดินครับ
อ๋อสมเจ้าเขาดินไว้นะครับม่านแล้วอันบ่นี่
ได้เดือนครับ
เดือนหนึ่งแม่สูงหลายปานใดครับนี่
มันก็บ่ได้วัดเนาะครับก็สิ 130กว่านี่แหละครับอย่าไปเว้าหลายๆบัดสิว่าตั๋วพี่น้อง
บ่ได้วัดไว้ เอา เออ
มันมาบัดสิว่าเฮาตั๋ว
โอ้เงาหางใหญ่ดีนะครับเนาะ
ครับ
เงาหางใหญ่ดีขนาดเลยนะครับ
แม่ลูกผมก็เปิด16 5,000นึงได้ล่ะครับ ลูกแม่
แม่ลูกคู่นี้เปิด 165,000
ครับ
นะครับโทรต่อรองราคากันได้นะครับใหญ่ดี นะครับเบิ่งหางก็เลย เงาหางก็ใหญ่ท้ายก็กว้างนะครับ เขาเปิดดีนะครับ ลูกตัวแม่อีกตัวหนึ่ง
หน้ากระโมกดีอยู่ครับแม่ก็ได้ยาวดีอยู่
แม่ท้องอีก ชมหน้าตาเพิ่นจักบาท นี่นะครับหน้าตาแม่เพิ่นก็เลยนะครับ ปากใหญ่กินหญ้าเก่งนะครับพี่น้องนะครับลูกก็ใหญ่แล้ว นะครับ
มาแล้วปากมัน
เปิดไป 165,000นะครับพี่น้องครับ ขอเบอร์ติดต่อหน่อยพ่อครับ
093
093
120
120
1125ครับ
1125พ่อหยังครับ
ห้อยเสียบบ้านห้อยเสียบสารสขันครับ
ห้อยแสบอยู่สารสขันเนาะครับเนาะ
ส่งไป
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ ฮะ
หลายปานใดครับพ่อแม่ลูกคู่นี้ 170,000แม่สูงหลายปานใดครับนี่ แม่สูง140บวกนะครับพี่น้องครับ เพิ่นเปิดไป 170,000นะได้ลูกตัวแม่ตัวเถิกครับนะ
ตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่นะครับไอ้สิติด สายมูลามาเนาะแม่พ่อเนาะ ติดสายดำมานะครับ ดำปึ๊ดเลยทั้งแม่ทั้งลูกนะครับได้ลูกตัวแม่อีกตัวหนึ่ง แม่ม่านแล้วแม่ม่านตัวใดครับ
แม่มันลูกพ่อพันธุ์เป็นลูกของบักล้านหา
อ๋อพ่อคุ้มฝูงแต่ว่าเป็นลูกของบักล้านหา นะครับเอา แม่ม่านพอคุ้มฝูงแต่ว่าเป็นลูกของล้านหาแสนนะครับ ม่านจักเดือนแล้วพ่อ ม่าน3 เดือนแล้วนะครับ ค้มโตมาแล้ว3 เดือนนะครับ ขอเบอร์ติดต่อเนี่ยผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงนำนะครับ
098ครับ
098
647
647
2420
2420พ่อหยังครับ
พ่อใหญ่จอยวัน กาฬสินธุ์ครับ
พ่อใหญ่จอยอยู่กาฬสินธุ์นะครับเนาะมีรถส่งนะพ่อเนาะ
ครับครับ
พ่อขอบคุณครับ นะครับประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องผู้ใดอยากให้จ่าทีมนะครับไปเปิดราคางัวควายให้อยู่ของอยู่ฟาร์มนะครับก็ติดต่อจ่าทีมมาได้ที่เบอร์0619701551นะครับพี่น้องครับเบอร์จ่าทีมนะครับ ไทยพี่น้องทางอุดรนะครับกาฬสินธุ์นะครับ ก็สามารถติดต่อจ่าทีมมาได้นะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับก่อนจากกันนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับช่องจ่าทีม channel ไว้นะครับเป็นกำลังใจให้จ่าทีมได้คลิปใหม่ๆนะครับพี่น้องเราได้รับชมตลอด นะครับ ได้เห็นคลิปใหม่ๆพี่น้องเราได้รับชมนะครับ จักบาทพ่อนี่
แม่นี่ห้อง57ครับนี่
57,000ลูกตัวใดครับนี่
ลูก บ่ออกลูกบ่ได้ขึ้น ลูกตัวใดล่ะมันบ่รู้จัก
อ๋อบ่ฮู้จักพ่อนะครับส่วนสูงประมาณเท่าใดครับนี่
มัน130นี่แหละ
ประมาณ130อายุเพิ่นล่ะครับผม
อายุปี6เดือนครับ
อายุปี6เดือนนะครับพี่น้องครับ
มันก็ซื้อถอดกับแม่มันมา
อ๋อถอดแม่มา
เออ
นะครับ ตัวนี้เปิดไว้
ซื้อสาวน้อย 57ครับ
57,000 บาทนะครับพ่อไม่โตครับ
มา3ตัวครับ
ใส่อีกซุ่มหนึ่ง ตัวนี้โคมนี่
โคมน้อยครับแม่ลูก
โคมนี่แม่ลูกนะครับได้ลูกตัวผู้ประมาณ 3-4 เดือนแล้ว
ครับ
นะครับแม่สูงประมาณ130นี่แหละเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จักบาทครับโคมนี่
ห้อง57ครับ
ห้อง57,000นะครับ ต่อรองราคากันได้เนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
นะครับได้2ตัวนะครับตัวผู้น้อยหนึ่งนะครับแล้วก็แม่หนึ่งนะครับ แล้วก็แม่นั่นนะครับ57,000นะครับแม่นั่น นะครับเอา ขอเบอร์ติดต่อนะครับพ่อ
092
092
330
330
4050ครับ
4050พ่อหยังครับ
พอไส้ครับห้อยไส้
พ่อไส้อยู่ไสครับ
อยู่ กาฬสินธุ์บ้านคำค่านี่ครับ
อ๋อพ่อไส้อยู่บ้านคำค่านะครับพี่น้องครับอยู่กาฬสินธุ์เฮามีรถส่งกันพ่อเนาะ
มีครับ
พ่อขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับ พี่น้องนะครับก่อนจากกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับช่องจ่าทีม channel นะครับผม ครับในมื้อนี้นะครับก็แดดแห้งแล้วนะครับพี่น้องจ่าทีมสิพาพี่น้องเบิ่งงัวครับบัดทีนี้ นะครับ นะครับ พี่น้องครับ ก็ ขอกล่าวคำว่านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ